อ๋อ เพื่อนตอบมาว่า เพื่อนพูดว่า ปันปันช่วยเล่นสปังกี้ด้วยเถอะ เราก็พูดไปเลยฮะ โอเค โอเค เพื่อน เดี๋ยวทำให้ตามคำขอ อ่ะ สวัสดีนะทุกคน เราจะมาเล่นสปังกี้ตามที่เพื่อนเราขอมาเอาไว้นะฮะ แล้วก็ตัวเราคือแบบมันนิ่งหน่อยเนาะ ก็ไม่ต้องสนใจมิสติกฟาวเท่าไหร่หรอกนะ มาดูจอเรา เราเล่นในมือถือมันก็เลย มันอาจจะไม่ค่อยเต็มจอมากเท่าไหร่ โอเค มาที่ Orange โอ้เป็นกอง <laughs> รู้อยู่แล้วฮะ Ready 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 โอ้ Ready ถือว่าช่วยจังหวะมา อ่ะ ครอกเกอร์ ค่อนข้างลืมชื่อตัวนี้มานิดหน่อย ต่อมาฟันบอด วาเลเรีย นี่ ต่อมาเอาออกให้หมดมาเป็นที่บรรยากาศ มาที่เกรย์ เป็นเบรดฮะ มันเป็นเบรด อ่ะ มาที่น้องบรัดน่ารัก นี่เสียงระโนด ลืมชื่อ โอเวกโอเวกโอเวก มาจากน้องสกาย น้องสกายขอเอาออกก่อน อุ้ยเพราะมากตัวนี้ชอบ มาที่เมโดลี่ มันก็เหมือนเดิมนี่มิสเตอร์สตาร์ เออ ล็อกสีเดอะเพลล็อกสีเดอะเพลอ่ะมันไอ้มันก็ โอ้ ไอโดเพลไอตัวนี้มันชื่อว่าโดเพลนะปังกรม่วงตัวนี้มันชื่อโดเพล มิสเตอร์ทรี เอาออกไปไซมอน เทน เทเนอร์ อาจจะอ่านชื่อผิดขออภัยนะ ถ้าเกิดอ่านชื่อผิด มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์
Hello, would you like to have some fun with us right now?
เวนด้า มันร้องว่าเฮ้เฮ้เฮ้นะ มันร้องเพลง มันเป็นสายร้องเพลง มันร้องเพลง มันเฮ้เฮ้เฮ้ อิงกี้คือแบบ ส่วนเจเว่นตัวที่เราชอบมากที่สุด มันต้องคู่กับแบล็กเลย ต่อมาแบล็ก หน้าจอดำรู้เลย โอ้โห น่ากลัวมาก ไม่ค่อยเรียงลำดับเท่าไหร่มา Orange เขาโดนเวนด้าผ่า ตัวเนี้ย ready คนที่ทำน่าจะเป็นไซมอนนะ ไม่คิดว่าน่าจะเป็นเวนด้า เวนด้าวิ่งตามไม่ทันหรอก อ่ะแฮกเกอร์ไป อันนี้เขาโดน อันนี้แทง ถือว่าอะไรต่างๆ และต่อมาฟันบอทไม่ค่อยไม่ตายนะ คนนี้ตาย นางโดนดอกไม้ มันงอกในตัวนางอะสยอง เรย์นี่เป็นพระเอกค่ะ พลังพระเอกเลย น้องบลัดของเรา น้องบัดดิ น้องบลัด น้องบัดโดนไซมอนงับ แต่ว่าน้องบัดไม่ตาย เขาโดนสปริงร็อก โดนน้ำ คนนี้เขาโดนฉีด หน้าตา สกาย น้องน่าสงสารมาก เวนด้าแทง คือเดอร์เพิลคือแบบ มิสเตอร์ซัน มิสเตอร์ซัน เอามาอยู่ตรงนี้ มิสเตอร์ซันเขาโดนแบล็กสิง โดเพิลเขาโดนแบล็กสิง เขาบอกเลยนะ เหยื่อโดเพิลมันมีตัวไหนบ้างก่อน แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้ มิสเตอร์ทรี ไม่มีอะไรหาย ตัวนี้มันโดนแบล็กสิงเหมือนกันไซมอนเนี่ย ทันเนอร์โดนเวนด้ายิง แปลว่าเวนด้าไม่ได้ใช้แค่มีดอะ ใช้ปืนเป็น ต่อมาอันนี้เริ่มใหม่เลย อันนี้คือน้อง มิสเตอร์ อ๋อ มิสเตอร์อะไรละ ลืมชื่อเลย มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ อันนี้ไม่ได้โดนแบล็กสิง อันนี้มีรอบถูก แต่ว่ามันผิดปกติ มันช่วยเรา ต่อมาเป็นเวนด้า เวนด้าเป็นฆาตกรแพ้โดนแบล็กแล้ว พิงกี้โดนเวนด้า คือพิงกี้น่าจะแบบมองแฟนตายอะแบบมองออเรนจ์ตายไปทีละนิด และดูสับและคิดว่าพิงกี้จะรู้สึกยังไงที่เห็นแฟนตาย ต่อมาเป็นเจวินเขารอด และต่อมาแบล็ก อ่ะคราวนี้เพื่อนเราตามคำขอเพื่อนแล้วนะ อ๋อ นี่ อ่ะ อันนี้น่าเป็นของจริง โอ้ไม่กันอ่ะ ไม่ได้ แค่นี้ อ่ะแต่สำหรับวันนี้เราก็มาแค่นี้นะ แต่ว่าผสานเพลง I see you ค่ะ บาย โอ้ยอยากฟังหลายรอบฟังเลยอ่ะบายนะฮะทุกคนบายจริงๆนะ